คฤหาสน์ศรีริต้าเจนเซ่น นางฟ้าเดินดิน เป็นถึงสะใภ้พันล้าน เรียกได้ว่าเป็นสาวที่สวยตลอดจริงๆสำหรับศรีริต้าเจนเซ่นพร้อมสามีไฮโซกรณ์ ณรงค์เดชยอมเปิดบ้าน คฤหาสน์สุดหรูสไตล์อังกฤษ 10,000 ล้าน บนเนื้อที่กว่า 2 ไร่ครึ่ง ใจกลางกรุงเทพแต่ก็ไม่แปลกใจและอิจฉา เพราะว่าการที่จะมีบ้านใหญ่โตได้ขนาดนี้ทุกอย่างมาจากการทำงาน ด้วยน้ำพักน้ำแรงทั้งสิ้น โดยคุณกรณ์ ณรงค์เดช นักธุรกิจหัวเรือใหญ่ของ KPN เป็นลูกชายคนสุดท้องของดร.เกษม และคุณหญิงพรทิพย์ณรงค์เดช นอกจากจะหล่อน่ารักและรวย ยังเรียนจบด้านบริหารธุรกิจจากสวิตเซอร์แลนด์และอังกฤษ หลังจากเรียนจบก็กลับมารับไม้ต่อธุรกิจของที่บ้าน ทั้งงานด้านอสังหาริมทรัพย์ และโรงเรียนสอนดนตรี KPN อีกด้วยสำหรับคุณแม่ซุปตาศรีริต้าเจนเซ่น หลังจากที่ชาวเน็ตหยิบยกคำพูดบางส่วนของเจ้าตัว ที่เคยให้สัมภาษณ์ในประเด็นลูกชายวัยกำลังซนว่า อยากให้ติดดินจนกลายเป็นประเด็นร้อนบนโลกออนไลน์ก่อนหน้านี้ เรื่องบทสัมภาษณ์ที่ให้สัมภาษณ์ประเด็นเลี้ยงลูกติดดิน คนก็แซวกันเยอะ จริงๆริต้าก็พูดค่อนข้างยาวนะ พูดอะไรหลายอย่าง และริต้าอธิบายในแบบที่ไม่มีฟิลเตอร์อะไร ริต้าพูดจากใจ ซึ่งในความหมายของริต้าจริงๆมันก็คือ down to earth เราต้องมีสัมมาคารวะ เราต้องถ่อมเนื้อถ่อมตน เราต้องสวัสดีทุกคนไม่ว่าจะไปเจอใครก็ตาม รู้จักหรือไม่รู้จัก ซึ่งสิ่งเหล่านี้ริต้าอยากปลูกฝังเขามากๆ และก็ไม่อยากปิดกั้นขีดจำกัดของเขา อยากให้เขาได้ผจญภัยในโลกกว้าง แต่ก็มีคนเอาแค่คำคำเดียวมา ส่วนกรณ์ก็บอกว่า อย่างที่ริต้าบอกเลยครับ ติดดินเราหมายถึง down to earth แบบเจอทุกคนก็ต้องไปลามาไหว้ คงไม่ได้หมายถึงไปเล่นกับดินกินกับทรายอะไรขนาดนั้น แล้วเราในฐานะพ่อแม่เราก็เชื่อว่าพ่อแม่ทุกคนก็อยากให้สิ่งที่ดีที่สุดกับลูก แสดงว่าเราก็ทราบ feedback ริต้าบอกว่าบางทีเพื่อนๆก็ส่งมาให้ดูค่ะ ก็อย่างที่บอกขอบคุณที่นึกถึงเรา แต่โอเคเราอาจจะหมายถึงคำว่า down to earth คือเราต้องรู้จักถ่อมตน ต้องเข้ากับทุกคนได้ อย่างริต้าเองกว่าริต้าจะมีวันนี้ริต้าก็ทำงานมาตั้งแต่เด็กๆ ตั้งแต่อายุ 13 ริต้าก็เลยอยากให้เขาเรียนรู้ว่าทุกอย่างมันไม่ได้มาง่ายดาย ถึงแม้วันนี้เขาจะอยู่ดีกินดี แต่เขาก็ต้องรู้จักแบ่งปันด้วย เสียใจไหมที่คนเข้าใจเจตนาเราผิด ไม่นะคะริต้าอยู่ตรงนี้มานาน อยู่มาตั้งแต่เด็กแล้ว เราเองก็เจอมาหลากหลายรูปแบบค่ะ นานาจิตตัง ทุกคนสามารถคอมเมนต์ได้ เพราะในอีกมุมก็ยังมีคนที่เข้าใจริต้า อันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลย แต่สุดท้ายแล้วเราก็อยากจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกของเรานั่นแหละค่ะ ซึ่งก็มีช่วงหนึ่งที่นางเอกสาวศรีริต้าบอกว่า เราเป็นนักแสดงอยู่ในกองถ่าย เราทำได้ทุกอย่าง เราอยากให้กวินติดดินเหมือนแม่ นี่แหละ จริงๆ เราเองเป็นคนกินง่ายอยู่ง่าย เรายังอยากให้กวินมีความผจญภัยเหมือนแม่